เพิ่นน่ะชื่อนาเจ็บคือกันเจ้าก็เนาะ
โดยก็เจ็บคือกันเจ็บนั่นเจ็บท้องเดี๋ยวเขาใช้แม่ว่าเขาเป็นยังแม่ว่าว่าเขากินน้ำบวบน้ำช้างว่าแม่นี่
<laughs> เออ
เจ็บปากดิ
อืมอืม เออ
อุ้ย
อืม กินบวบๆน้ำทาง
อุ้ย เนื้อกินบวบน้ำทางว่ะจ้อยว่าได้แม่ว่าแกเห็บปวบไปได้ปวบยุกย่างว่ะ
โดย โดย
เจ็บปากนี่ว่ะ
อืม
พูดแล้วฟัง พูดเลย
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เบิดสุหมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อย V2 เช่นเก่าเช่นเดิม เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ ยาม สายๆ แดดออกแจ่มใสดีบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ตาม ทางบ้านทางเฮือนของแม่จอนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ น้องๆเพิ่นก็มื้อนี้ยังบ่อยากอันนั้นปานใดเพราะว่าเพิ่นนั้น ท้องเสียพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกินอาหารเป็นพิษแน่ แต่น้องจ้อยกับน้องชายละอยู่บ้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกับลุงแก้วเนาะเพิ่นหากันมาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเวียงสิเข้าไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่นสิพากันเฮ็ดหยัง หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องไป กลับมาทางนี้ทางลุงเพิ่น ปรับดิน <laughs> ยังไงจอนฮะ
เอาสิไปด้วย ลุงอยู่บ่ได้
ปรับหน้าดิน เทพื้นก่อนบ่ดู
เลย
เออ ให้สิเทออกมาหัวใจลุง
ประมาณนี้แหละ
พอดีอันเชิงกับแปนดมนี่เนาะ โดย แต่ตัวนั้นเขาเทต่างหากตัวอันท่อกันเจือนนะเนาะ เทนั่นเทต่างหาก แดดเด้อๆมื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้เห็นหน้าแดด นี่แดดเด้ๆจักหน่อยตีว่าฮ้อนอีกจักหน่อย
เออ
แต่ว่ามุงตัวนี้แล้วแล้ว น้องๆก็บ่สำบายมื้อนี้เนาะ ปรับใบซื่อ
ปรับมือมาแล้วจะไปเท
โน่น มาหลายคนพุ่นนะ
ผู้เจ็บท้องขี่รถเอาออกมา มาแล่นๆมาตัดหน้ามาตำโคมหมา เจ็บตื่นครับ
ใช่
เขาน้องจ๋า
อ๋ออันคือว่าเพิ่นว่ารถล่มบ่
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงมาพี่บ่
กำลังขี่ลงมา
เออ
ใส่ก็มา
แล้วคนบ่ได้มันเป็นหยังแฮงบ่
ก็เจ็บแล้ว
เออชักยาได้
ซักแล้ว ซักยาซักหยังแล้วย่างอยู่ก่อน
อืม แม่นหั้นแหละต้องพังเบิ่งอาการก่อน
แต่ท้องกับพี่หมูก็อยู่ให้อยู่เบิ่งกันซะก่อนว่ะ
โดย
แล้วมันเจ็บน่ะ
อยู่เพื่อนภายเดือนนี้นะ
อยู่กันน้องจ๋าเองอยู่มันเดือ
อ๋อ อยู่บ้านเดือพี่
โดย
อืม รถไผดมรถน้องปานีบ่
โดนน้องคนนี้
อ๋อเพิ่นซ้อนกัน
บ่ขี่ผู้เดียว
อ๋อ
ตอนนี้ขี่ซ้อนกับเสือท้องบ่เคยไปไหน
อืม
บ่ขี่ให้ขี่ผู้เดียว ที่แม่นนั้น ไปขี่นำกันพอดีเลย
เนาะ
เจ็บสอง
F2 แล้วมันเทื่อนี่ผู้ช้อนนี่จักสิเป็นแนวใดได้เนาะลุงเนาะ
โดย
ตีผู้ช้อนนี่อยากเจ็บแฮงได้เพิ่นว่าคำว่า อันนั้น
ภาษาวัยรุ่นขี่กะ แต่เสียศีรษะก็บ่ซ่าสิไว้ก็บ่ไว้ประมาณ60-70พุ่นละ
เลย ตำอยู่ใช้ตำนะ
อยู่บ้านเดือออกมาฮอดบ้านเดือ
อ๋อมาออกมาแต่บ้าน
โดยออกมาแต่บ้านลุงหมดแหละ
อืม
แล้วกำลังนี่ มา
เลย
ว่าสิมาสั้นๆฮอดแต่เช้าพุ่นเฮ็ดจะเพิ่นบ่ตำหมา
อืม เลย
ตำหมาหรือเอากันไปซักยาเลย
เอากันไปซักยาเดี๋ยวหยุดเลยมื้อนี้เนาะ
หยุด ซักยาให้นั่นแล้ว
อืม
บังเอิญแม่น้องจ้าก็บ่อยู่เพื่อนนี่แม่น้องจ้า
ไม่
ไปกวดสุขภาพอยู่สวรรค์
บ่
เลยให้น้องเสือท่องอยู่เลย
อ๋อ เลย อืม
ก็นั้นเราก็ไปกับพากันขึ้นว่าลูกชีวิตนั่นแหละ
เลย ท่ออันท่อตัวอันเฮาสิเฮ็ดห้องน้ำตัวนั้นน่ะชื่อมาท่อมีแต่ท่อพี่ร้อยกับของงอบ่
โดย
ของงอตัวหนึ่งบ่
โดย
ท่อน้อยน่ะบ่ได้ซื้อบ่
บ่ได้ซื้อดอก สิได้ถอดแล้วต้นระบายอ่างน้ำแล้วจะได้ถอด25เพิ่นบ่ขายบ่อันละเม็ดแต่ใด
โทรแบบไรดู
ถอน้อยถอน้อยรุดถอตัวนี้นะ ถอ25ถอพี่25ประมาณเม็ด50เซนหรือเม็ดหนึ่งบ่ขายบ่ มาตัดบนนั่นนะ
โทรพี่
ตัดบนอ่างระบายน้ำเด้
อ๋อ
บ่อยากใส่โถใหญ่ ตัวนี้มันใหญ่โพด
เดี๋ยวมีวาล์วปิดเปิดน้ำบ่
โดยมีว่านำ
โดยเดี๋ยวเวียงที่ตามมึง
เอาว่าไปเปิดน้ำ
โดย
เอามาแล้วสิปรับอ่างน้ำอ่างหยังเลย
เดี๋ยวจังหน่อยที่ออกไปซื้อให้
เท
นั่นเนาะ คำเพิ่นบ่นั่นก็จำเป็นได้ซื้อ ยาวหั่นแหละเพิ่นบ่แบ่งขายกะ
ถามเบิ่งน้ำยาดับกลิ่นนี่เด้อ
ยา ล้างน้ำนี่บ่
โดยน้ำยาดับกลิ่นห้องน้ำครับ เป็นน้ำยาไปกิน เห็นอยู่เวห้านจตุพรบ่มีเพิ่น ให้ไปถามหาซื้อตามร้านขายเครื่องย่อยเพิ่นน่ะ
อืม
อยู่ร้านเพิ่นแล้วมันแบบอันมีแต่ผงเป็นผงอัน ฆ่าเชื้อโรคซื่อ
อืม
บ่ได้เอาบ่เป็นสิดับกลิ่นแบบกะทันหันนะ
แล้วมันยาแบบมาเฮาคาดของน้ำของหยังนี่ได้ใช่หรอ
ก็ใช้ได้อยู่แต่ได้อยู่เฮาต้องได้ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่น้ำ
เอามาถือ เท โดย
มันจึงอันนั้นแน่
เดี๋ยวออกไปเลยที่ถามได้ซื้อเขามาให้ นะครับไปตรงนี้ ว่าทางนั้น เพิ่นได้ นี่แหละใช้เพิ่นเคลียร์ ตัวนี้เพิ่นสิเจาะออกมา เจาะออกมาพี่ แล้วตัวนั้นน่ะสิปะเฮ็ดใหม่ย้ายใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายลงให้ FC เบิ่งพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน ไหนแม่จอดบายดีเด้อ
สบายดี
โดยไปเฮ็ดแนวใดไปแกงอัน แนวใดให้เขากินว่าเจ็บท้องเมื่อวาน
เอา ลูกจ้อยว่าเด้แม่เด้ว่าแกแถวปวดบ่เด้ว่าแม่ก็สิแม่บวมบาดดิ
<laughs>
แม่ก็ได้เจ็บบาดดิ
บ่เจ้าก็กินด้วยกันบ่
โดย กินคือกัน
เจ็บบ่จัน
เจ็บคือกัน
บ่โอ
โดย้
กี่ว่าวางยาแต่น้องๆเพิ่นน่ะชื่อน่าเจ็บคือกันเจ้าก็เนาะ
โดยก็เจ็บคือกันเจ็บนั่งเจ็บท้องเดี๋ยวเขาไทยแม่ว่าเขาเป็นยังแม่ว่าว่าเขากินน้ำบ บวบน้ำช้างแม่นี่
<laughs>
เสียบาทนี่ อุ้ย
กินบวบน้ำทาง
อุ้ย เนื้อกินบวบน้ำทางว่ะจ้อยไปได้แม่ว่าแกเหี่ยวปวบไปได้ปวบอยู่กินย่างอยู่ว่ะ
เลย เลย
เสียบาทนี่ว่ะ
พูดแล้วฟัง พูดเลย
กวดเฮือนบ่
โดย
ทางนี้บ่พากวดกระยาทางห้องครัวนี่เพิ่นยังบ่แล้ว กวดทางนี้ไปก่อน ปัดกวด
มาเลย
ใช้พื้นใช้พายเก็บ
ค่ะนี่ ค่ะนี่
โดยเพิ่นเอารถเข้ามาเพิ่นเอารถเข้ามามันเลยอยากเปื้อนอยากหยังนี่เดี๋ยวบัดแล้วเพื่อนน่ะขอสิชื่อไม้ทุบพื้นมา
โดย
ชื่อไม้ทุบพื้นเข้ามาให้
โดย
น้องๆเพิ่นเอารถเข้ามาจอดไว้เฮือนน่ะมันมีขี้ดินคือเก่าเจ็ดคือมีขี้ดินคือเก่า
เขาไปเฮือนเราคนหลัก
อย่างคนรัก
โดย
มันเหี่ยแล้วมันสิยากเนาะ
โดยมันเสียมันสิยากไปเมื่อยแล้วล่ะ
แม่นปัดกวดปัดกวด ปัดเอาขี้พุ่นเอาบ่ได้จังทูมันบ่แล้วคำว่าเฮาสิทูนั่นก็มันบ่แล้ว แม่นสิดอก FC ว่าซื้อไม้ถูพื้นมาเลยมันแม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนยังบ่แล้วแต่เฮา ซื้อมาถูก็อันนั้นมีแต่ว่าเฮาปัดเอาฝุ่นเอาหยังมันออกนี่ก็ จังคอยนั่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ พอเฮาเฮ็ดงานเพราะว่า ยังเฮายังมีการดำเนินก่อสร้างอยู่เฮาก็เลยบ่ได้ ยังบ่ได้ซื้อไม้ถูพื้นมา เอาผ้าเปียกผ้าหยังก็ได้มาเช็ด พอมันบ่ติดลนติดลนไปแล้วมันอยากแข็งมันถูยาก ขี้ดินเนาะพี่น้อง ช่วงหน้าฝนหน้าหยัง มาลงลุ่มลงหยังบัดเพิ่นนั่งเทื่อว่าบ่ได้ถือเกิบถือหยังมาขึ้นมาบัด กระเบื้องเฮือนบัดสีขาวมันได้อันนี้
คอยได้คอยได้ถือกันได้
ฮะ เมื่อเช้านี้ เพิ่นกินเพอแต่ว่า เมื่อเช้า
ในแม่เอิ้นว่าพี่เด้อว่าข้าวเอาอยู่เทิงพี่เด้อหนึ่งชุกแล้วว่าข้าว บ่มีข้าวเด้ เอิ้นก็เธออยู่เว้ย แม่เอิ้นพี่เด้อข้าวนั้นหนึ่งชุกแล้วมาเอาเด้อว่าหนึ่งชุกแล้วว่า
เลย
ลองอีน้ำทั้งนี้นะ
กวดออกแม่จอนเต็มจก กวด หัวหญ้าบ่ได้ออกพอดพุ่นนะว่า ไม่เท ไปสำนั่น ทางหญ้าบ่ได้ออกฮอด เคลียร์ไปข้างทางในพี่แม่จอน เนาะพี่น้องเดี๋ยวผมยังสิไปอันซื้อพวกทอพวกหยังมา ให้ลุง พอเพิ่นเฮ็ดอัน แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิเทตรงนี้ก่อนเนาะแล้วแต่เพิ่น
แกแค่ปวดแม่นี่ มันจ้อยนะห่วย
แต่ว่าเฮ็ดตัวนี้ได้ฝนมันนั่นมันฝนตกมาก็เฮา เทเฮาหยังก็บ่ย้าน มันก็สิง่าย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นเอิ้นหยังอะน่ะ ไอ้จอน คือบ่ขานคือบ่ตอบเพิ่นซะ ชูงพอได้ทางเนาะลูก
อยู่เยอะ
เนื้อติบข้าวใหญ่แท้เอาไปกินกับหยังติบข้าว
จังได้แล้วตบกบ
นะ ต้มกบ
เลย
อ๋อกบปันกันวานนี่บ่
เลย
กบบุรีเก็บทองเนาะ
<laughs>
เป็นน้ำกบละ กบ สุกปรกเก็บทอง
กบมัน ถือยาฆ่าหญ้าบ่ยักติ
เลย
มันอาหารไป
กบกินสารพิษ
กบมีสารพิษเนาะ มันก็บ่หาแม่นเนาะ
เพราะว่ามันบ่ไว้ใจแหละเด่น
มันอันเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหลายเนาะ
เขาฉีดยาฆ่าหญ้า วางบทสารพิษ
คือว่าหลายอยู่ได้ FC เพิ่นก็ว่าหลายอยู่ได้เมื่อวาน
ฮะ
FC ว่าหลายคือหลายแท้ชื่อเท่าไหร่เพิ่นว่า ก็ถือว่าหลายเติบอยู่เนาะลุงเนาะ
มัน ถึกแต่มันกินก็เสี่ยงกินกบ เขียดร้าย
คุมื้อนี่เนาะ
มัน ขา ยาขายยาเท่านั้นหายหน้ากัน
อืม
มันกินแมงไหม้แมงตอกแน่ กบ
อ๋อมันกินไปทุกทีเนาะ
โดย อาจารย์น่าจะเป็นน้ำกบอยู่ เด็กน้องๆเจ็บท้อง
ใบอันบ่พื้นบางบวบไว้เฮาต้มเฮาถึงกินบ่คือบ่ได้เคยเป็นหยังเนาะ
แม่น
บางบวบนี่
ต้องใส่กบละ ต่อไปมันจะบุกล้ากินปลาให้หน้าเลย
โดย
ผู้ถึงเป็นอะไรได้ผมยังไง
แม่นหั่นแหละ
มัน
หนึ่งมาก็พวกกระปูก็มักเจ็บท้องกระปูก็
กิน อันนั้นแมงไหม้แมงตอกอะไรเลย ใบแมงไหม้แมงตอกตัวมันถือยาฆ่าหญ้าเลยมันก็บ่ทันได้ตายเนาะ
โดย
กบไปกินก่อน
โดย
เหตุให้คนเฮากิน ก็เหตุให้ท้องเสียได้
โดย
ถึงสั้นเขาจะไปก้าน มันบ่ฮู้ดอกกบ
เนาะ
<laughs> กบแล้วมันก้านจะได้แท้หรือเปล่า
เอา คือจะได้หลายแท้ดิ มันก็หลายได้กบปีนี้ตามนำตลาดมายังกะ
หลาย เออ
เออเด้อ
หลายอยู่ตามตลาด
ตามท้องตลาดก็หลาย พอดีได้เทพื้นตัวนี้แล้วจังได้เทสีเอวมันจังบ่เปื้อนเนาะลูก จังได้ทาสีตัดขอบเอวมัน มาเทพื้นแล้วมันจังบ่เปื้อน เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ทาง บ้านนั่งเรือนของแม่จอนพี่น้องเอ้ย ทางห้องน้ำเฮ็ดบ่แล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดตัวนั้นก่อนเนาะเอาก็ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หน่อยสิว่านั่นแล้วแต่ลุงว่าสิเฮ็ดตัวใดก่อนหรือว่าเพิ่นสิเอาตัวนั้นก่อนก็แล้วแต่เพิ่น ได้ก็เบิ่งชมกันพี่น้องเอ้ยในถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางนี้ ตู้นี่ก็น้องๆก็ยังนั่น ลูกแก้วนี่ก็ยังเก็บบ่เบิดเบื้องนี่ เบิดกูดน้อง ยังกูดบ่เบิด แต่ว่างานเก็บเพิ่นก็ยังหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน FC เบิดสุขุทุกคน เลย พี่น้องเนาะ แล้วขอจบคลิปลงก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย เขาก็เริ่มแตกห่วงเลยมาอยู่ตั้งแต่เพิ่น ยังบ่ได้เฮ็ดหยังจนสิเกี่ยวข้าวอีก โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเข้าไปเบิ่งลุงแก้วปรับหน้าดิน พี่น้องเนาะ น้องๆก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ เจ็บท้องก็เลยหยุดกันมื้อนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ